รถใครมาจอดขวางทางอยู่เนี่ย ดูสิลูก ไม่ใช่ตายแล้วเหรอ คุณ เฮ้ยขยับตัวแล้ววะ ยังไม่ตายวะ เฮ้ย นั่น
ไปเลยออกไปอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายไป ไปพูดไม่ได้ยินแล้วไงออกไปเลยไป บอกว่าอย่าถ่ายเลย ไป พูดไม่ได้ยินแล้วไงแล้ว
คุณเวย์เกิดอะไรขึ้นคะ
มาก็ดีแล้วจับมันไปให้หมดเลยนะจับมันไปให้หมดเลย
ยังจับใครไม่ได้ทั้งนั้นนะคะถ้ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่รู้ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้วอะ แล้วมันก็ มีก้อนอะไรไม่รู้มัน มาห้อยที่คอฉันอะ
เว
พนา พนา มีคนจะฆ่าเวค่ะ มันอยู่ที่หลังรถอะ เวอยู่ในรถอะเราก็มองไปที่กระจกหลังแล้วมันแอบอยู่ที่เบาะหลังอะแล้ว หลังจากนั้นเวตื่นมาก็ เจอไอ้พวกชาวบ้านเนี่ย
แล้วมันทำอะไรเวป่ะ
ไม่รู้เวจำไม่ได้
ผู้กำกับคะผู้กำกับพาคุณเวย์ไปตรวจร่างกายก่อนค่ะเดี๋ยวฉันอยู่รอฝ่ายพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานแล้วก็ลายนิ้วมือก่อน
ไปเวไป
จากรอยหน้าตัดบาดแผล มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น อวัยวะเพศของนายผาด
ผู้กำกับคะ ขออนุญาตค่ะ
ว่าไง
คุณเวไม่บาดเจ็บอะไรใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพบสารอะไรในตัวคุณเวบ้างไหมคะ
คุณอยากรู้อะไรเหรอ
ชิ้นส่วนที่คนร้ายทิ้งไว้คุณเวเนี่ย มันคืออวัยวะเพศของนายผาที่หายไปค่ะ ดิฉันก็เลยกลัวว่าคุณเวจะโดนสารหนูเหมือนอย่างนายผาดกับสารวัตรนิติ
คุณรู้ได้ไง
เมื่อเช้ามีคนเอาแฟ้มชันสูตรของสารวัตรนิติไปวางไว้หน้าบ้านดิฉันค่ะ
มีคนเอาไปวางไว้หน้าบ้านคุณ
ใช่ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคนที่ทำกับคุณเวคือคนที่ฆ่านายผาดกับสารวัตรนิติค่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เพราะลักษณะการลงมือรูปแบบการก่อเหตุทั้งสองคดีเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง ผู้กำกับคะ ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะต้องจับคนร้ายในคดีนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้ผมสั่ง ทำเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ สารวัตรยังไม่รู้นะ ว่าผมบอกจ่าสุไปเมื่อเช้า เดี๋ยวนี้ตำรวจเราเนี่ยพิมพ์สำนวนคดีลงในคอมพิวเตอร์หมดแล้ว ผมอยากให้คุณ พิมพ์สำนวนคดีเก่าๆทั้งหมดลงในคอมให้ผมด้วย
ดิฉันขอเหตุผล ที่ผู้กำกับไม่ให้ทำคดีในผาดด้วยค่ะ
เพราะเป็นคำสั่งผมไง ถ้าคุณไม่พอใจก็ทำเรื่องขอย้ายได้เลยนะ ผมยินดี